หนาวจากไชน่ามาอีกแล้วค่ะ คุณน่ะ กล้องเธอนี่สั่นไหวแรงค่ะ เพราะว่าพี่ตากล้องก็คือจั่งบอกไปเนาะค่ะว่าพี่ตากล้องเลา เลาก็ตามสภาพนะคะ หน้าร้อนก็ ถ้าหน้าร้อนไม่มีลมก็ ก็ปกติดี แต่ถ้าหน้าหนาวลมแรงก็สั่นไหว ในที่สุดก็ล้ม ต้องหาแนว ต้องหาแนวยึดแนวตั้งแนวหยังดีๆค่ะ พี่ตากล้องของเธอน่ะนะคะ พี่ตากล้องของเธอ <laughs> พี่ตากล้องของเธอเป็นจั่งซั้นค่ะ มื้อนี้ก็ที่ออฟฟิศเหมือนเดิมค่ะ มื้อวานนี่เนาะ มื้อวานนี่ก็ยุ่งๆวุ่นๆทั้งวันนะคะ ก็อยากถ่ายอยู่แต่ว่าก็ด้วยนะคะ เราบ่มีตากล้องที่แบบว่าสามารถที่แบบว่าเคลื่อนไหวให้เราได้แบบ ได้แบบ เออ เราไปไสก็ไปนำได้ได้จั่งซี้นะ อันนั้นมันอยาก เธออยากได้แบบเรียลแบบนั้นนะคะ ก็อยากมีตากล้องส่วนตัวอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็มีตากล้องส่วนตัวแล้วค่ะ แต่ว่าตากล้องเคลื่อนไหวบ่ได้อยากมีตากล้องส่วนตัวที่สามารถเคลื่อนไหวได้ <laughs> วงเล็บอยากได้ผัวค่ะ ก็เว้าไปแหล้วเนาะพี่น้อง อืม มื้อวานนี่ยากแรงดี แต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับออเดอร์นะคะ ออเดอร์น้อง ออเดอร์น้อง น้องลำดอกนะคะ คุณ มื้อวาน มื้อวานมีออเดอร์มาเทยตัดนะคะ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กิโลนี่ล่ะนะคะ ก็ตัดไปส่งลูกค้านะคะ ตามออเดอร์นะคะ เออ เราก็ได้ผลตอบรับมาก็ถือว่าดีอยู่ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่มาอุดหนุนเทยค่ะ ก็มาอีกค่ะ มื้อนี้ วันนี้บาร์ค่ะ วันนี้งดค่ะ เพราะว่า เพิ่งพ่น <laughs> เพิ่งพ่นยาไปเมื่อวานนะคะ ก็เลยมื้อนี้งดก่อนนะคะ ก็ให้น้องผ่านไปจักมื้อสองมื้อก่อนเราจั่งตัดใหม่นะคะ แต่ว่าปัญหาตอนนี้ก็คือ นายแรงค่ะ นายมิกกี้เมาส์ ตอนนี้ ตอนนี้ที่ออฟฟิศของเธอที่สวนผักของเธอนะคะกำลังประสบปัญหากับหนูนะคะ หนูเข้ามาในสวนเพราะว่าผักเธอมัน มันถี่โพดนะคะ มัน มันถี่โพด เว้าง่ายคือมันงามโพด <laughs> หล่อนหนาแน่นจนเกินไปนะคะ ก็คือผิดที่เราล่ะ เราปลูกถี่ ปลูกถี่ ปลูกแน่นจนเกินไป มันก็เลยงาม มันเลยหนานะคะ แล้วมันก็เลยดูรกๆนะคะ พอดูรกๆแล้วค่ะ เป็นที่สิงสถิตของหนูค่ะทีนี้ มาแล้วค่ะ มากัดผลปะละ ผลผลิตของเธอนะคะ กัดแบบ กัดไปทั่วนะคะ กัด กัดเลือกกัดนิดกัดหน่อยนะคะ กัดเยอะกัดเป็นหัวก็มีนะคะ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่า หือ สิแก้ไขจั่งใดน้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะ ช่วยเทยคิดแหน่ คันผู้ใดมีวิธีก็บอกเทยมาใต้ ใต้วิดีโอนี้แหน่เด้อว่า เออ มีวิธีกำจัดหนูจั่งใดแหน่นะคะ เพราะว่า เทยกำลังประสบปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะ เอ๊ เป็นหยัง ทำไมมิกกี้เมาส์ไม่ใจดีกับเทยบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ใจดีกับเทย ก็ใจดีกับเทยแหน่หญิงแหน่หนู หญิงใจดีกับเทยแหน่ หญิงมิกกี้ นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าเออก็พยายามนะคะ พยายามทำใจสำบายบ่เครียดนะคะ เพราะว่าถ้าเครียดนะคะ มันจะไม่ตรงคอนเซปต์ก็คือกะหล่ำอารมณ์ดีค่ะ ต้องอารมณ์ดีเท่านั้นนะคะ วันนี้นะ มื้อเช้านี้ก็ตรวจตาแปลงทันได้เรียบร้อยทันได้เต็มที่ดอกค่ะ นอกจากมากัดดอกกะหล่ำของเธอแล้วค่ะ หนูยังมาเฮ็ดขวยอยู่ของเธออยู่กลางตรงนั้นเลยค่ะ เธอใจร้ายแรง หนูมาทำรังนะคะ มา น้องมาทำรูอยู่ตรงกลางแปลงผักเธอเลยค่ะ เธอก็เลยหงุดหงิดนะคะ เมื่อวานมื้อก่อนนี่ หาพอ อ๋อ เธอไม่ทะ เธอมาทำไมมิกกี้ เธอทำไมมาหาฉัน ฉันไม่อยากเจอเธอเลย อิหยังซี้แหมจ๊ะ นั่นล่ะเนาะ เราก็เลยแบบว่า เอ๊ะ สิแก้ปัญหานี้จั่งใดดีนะคะ ก็ ก็คิดหาหนทางบ่ทันได้ออกนะคะ แต่ว่ามามองเข้าไปตรงพู้นนะคะ น้อง น้องลำดอกปลูกยกที่สามนะคะ น้องกำลังงาม งามแรงตากใบออกนะคะ ทางนี้จะปลูกไม่ค่อย จะปลูกไม่ค่อยชิดเท่าไร แต่ แต่ก็ไม่ ก็บ่ห่างจากปานใดดอกนะคะ ก็ถือว่า เออ มองไปก็ แต่ก็ ก็ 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 ก็ห่างกว่าทางฝั่งนี้นะคะ ทางฝั่งนี้ แต่น้องกำลังสวย น้องกำลัง มองไปน้องกำลังสวย วันนี้ไม่ได้เติมความชุ่มฉ่ำให้น้องเลย เพราะว่าเมื่อ เมื่อวานนี้นะคะ คันมื้อใดเธอเติมความชุ่มฉ่ำให้น้องแล้ว แล้วเธอพ่นยาให้น้องนะคะ เธอสิบ่เข้าไปภายในแปลงนะคะ เพราะว่าเธอย้าน <laughs> ถ้าถามว่าใช้ ใช้ยาหนัก ใช้ยาแรงบ่ ก็ ก็บ่ถือว่าหนักนะคะ เพราะว่าเบิดทั้งออฟฟิศ เบิดทั้งสวน เบิดทั้งแปลง ทุกแปลง ทั้ง ทั้งสวนนี้นะคะ เธอฉีดยาแค่ถังเดียวเอง แล้วก็ปริมาณยาใส่ก็บ่ถือว่าหลายนะคะ เพราะว่าตอนนี้หนึ่งเลยคือผลผลิตมันเริ่มออกแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าบ่อยากใส่ยาหลายนะคะ เพราะว่าบางวันมัน มันต้องเก็บผักเลยจั่งซี้แหมจ้ะ เราก็เลยแบบว่าพ่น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 แบบว่าให้เป็นละอองไปซื่อซื่อ เพราะว่า เพราะ เพราะว่าได้ฉีดจั่งซี้แหมจ้ะ ก็เลยแบบว่า เออ บ่ได้ บ่ บ่ได้อิหยังรุนแรงหลาย แต่ก่อนตอนแรกแรกคือเธอฉีดสองถึงสามถัง ถังสิบหกลิตร สามถัง ทั้งแปลงเลยนะคะ แต่ตอนนี้คือ หนึ่งถัง สิบหกลิตรน่ะ หนึ่งถังน่ะ ฉีดทั่วทั้งแปลงเลย ทั้งสวนเลยนะคะ ก็เลยเป็นอย่างที่แบบว่าช่วงนี้เบาบางแรงนะคะ แล้วก็ว่างเว้นหลายวันเติบจั่งฉีดนะคะ ก็รู้สึกว่า เออ ก็ถ้าไม่ได้เจอปัญหาอะไรก็จะ ก็ ก็จะพยายามนะคะ ไม่ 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 ไม่ใช้ยา ไม่ใช้สารเคมีเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็ปลูกกินเองนำจั่งซี้นะ เราก็เลยแบบว่า เออ เราก็บ่อยากใส่ให้แบบให้มันหลายปานนั้นนะคะ เราก็ เออ เอาไว้พอเรากินได้นำ ลูกค้ากินได้ก็บ่ ก็อย่าให้มันอยู่ในขั้นที่บ่ได้รุนแรงอิหยังนะคะ แต่ว่ามื้อวานนี้นะคะสำหรับสำหรับออเดอร์มื้อวานนี่เป็นหยังที่แบบว่า หนึ่งเลยคือเธอต้องตัดแล้วเธอต้องไปส่งเองในในบริเวณหมู่บ้านนี่ล่ะค่ะแต่ว่ามื้อวานนี่โอ๊ยใจแบบตกไปอยู่ตะตุ่มแรงเพราะว่าฟ้าวนะคะหนึ่งเลยคือค่ำแล้ว สองคือต้องรีบมาพ่นยานะคะพอตัดๆแล้วก็ไปส่งตัดๆๆแล้วก็ไปส่งแล้วก็มาพ่นยาตอนเย็น ย้านบ่ทันก็เลยเออแบบว่าฟ้าวแหน่จักหน่อยนะคะแล้วแล้วรถซาเล้งของแล้วรถซาเล้งของเทยนะคะ มื้อวานนี้เทยตกไปอยู่ตะตุ่มแรงเพราะว่าเทยคิดว่าเทยเอาโทรศัพท์ใส่ตะกร้าหน้ารถซาเล้งไปนะคะแล้วพอไปฮอดกลางทางนะคะที่สำคัญคือถนนนั้นเป็นถนนใหญ่ถนนเส้นหลักด้วยนะคะถนนระหว่างอำเภอระหว่างจังหวัดด้วยนะคะรถจะวิ่งเยอะมากนะคะเมื่อวานเทยไปส่งผักนะคะ ตะกร้าหน้ารถเทยมันบ่ค่อยดีนะคะพอไปฮอดกลางทางมี ตะตะกร้าเทยคว่ำนะคะเพราะว่าตะกร้าหน้ารถมันบ่ดีตะกร้าคว่ำลงตกเลยตายแล้วโทรศัพท์เหี่ยใส่แล้วที่สำคัญคือ คิดแล้วแหละว่าโทรศัพท์พังไปแล้วนะคะแต่ยังดีเมื่อวานนี่นะคะ ถือว่าโชคยังเข้าข้างเธอเนาะที่เธอไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วยเธอเอาโทรศัพท์ไว้บ้านกับคุณแม่นะคะ แล้วก็ไปส่งผัก แล้วทีเนี้ยดันคิดว่าตัวเองโทรศัพท์ไปด้วย วิ่งตามหาใหญ่เลย ออเดอร์สุดท้ายเกือบไม่ได้ส่งเกือบเอาผักกลับแล้วก็มาตามหาโทรศัพท์นะคะแต่ก็เออเผื่อใจว่าเออถ้าสมมุติว่ามันหล่นจริงมันก็คงพังแล้วแหละเพราะว่า มันถนนเส้นนั้นมันมันเป็นถนน main ถนนหลักนะคะรถจะวิ่งตลอดเวลาแล้วก็รถเยอะด้วยนะคะก็เลยว่าเออมันคงพังแล้วแหละในใจคิดนะคะแต่ก็ยังดีนะคะที่เธอพูดไปแล้วว่าเธอเอาโทรศัพท์ไว้บ้านไม่ได้เอาไปด้วยเธอก็เลยเออรีบเอาผักไปส่งเขาแล้วก็รีบนะคะบิดนะคะซาเล้งกลับบ้านนะคะแต่ก็ดูแล้วแหละระหว่างทางว่าเออมันเห็นไหมนะคะโทรศัพท์เราแต่ก็ไม่มีนะคะมาถึงบ้านก็ยังดีอยู่บ้าน <laughs> ถือว่าถือว่าโชคยังเข้าข้างเธอเนาะที่เธอไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปด้วย ที่นะคะเธอ โทรศัพท์เธอไม่พัง ถ้าเธอเอาไปด้วยก็คงพังเพราะว่ามันก็คงตกลงระหว่างทางแล้วระหว่างทางก็คือโดนรถเหยียบ แบนไปแล้วค่ะ <laughs> ละเอียดไปแล้วค่ะแต่ก็ยังดีนะคะที่เธอไม่เอาโทรศัพท์ไปด้วยยังถือว่าโชคดีโชคเข้าข้างอยู่มากๆเลยเมื่อวานนะคะความวุ่นวายที่เกิดขึ้นระหว่างการไปส่งสินค้าเมื่อวานเนี่ย เกือบไปแล้ว ยังดี ยังดีค่ะยังดีค่ะพ่อพี่น้องเจ้าค่ะที่ เอาโทรศัพท์ไว้บ้าน เมื่อวานนี่เป็นหยังที่ ใจแบบ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว โอ๊ยสารพัดสารเพมากนะคะไม่เป็นอันส่งสินค้าเลยนะคะเมื่อวานนี้นะคะก็เลยเป็นอย่างที่แบบว่ามี โทรศัพท์พังเหรอคิดในใจโทรศัพท์พังโทรศัพท์พังโทรศัพท์พังคักๆนะคะแต่ก็ยังดีที่ไม่พัง <laughs> ยังดีที่ยังอยู่โอเคนะคะขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมในในวิดีโอนะคะ กะ คุมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเธอสิประกาศอีกเทื่อนะคะว่าเดี๋ยวนี้เธอกำลังทดลองอยู่นะคะ ทดลองในการเปลี่ยนแปลงการลงคลิป Shorts นะคะ ในในทุกช่องทางเลยนะคะว่า ลงแบบลงลงวันละคลิป มันจะเป็นยังไงบ้าง เพราะปกติจะลงวันละสามคลิป Shorts นะคะ ต้องรอดูการเปลี่ยนแปลง ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงโอเค เธอจะประกาศว่าเธอจะลงวันละหนึ่งครั้ง แต่ถ้ามันยังไม่โอเคอยู่เธอก็อาจจะกลับมาลงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เพราะตอนนี้คลิป Shorts ของเธอมันเยอะแล้วนะคะ เธอลงมาเป็นประจำ สองพัน กว่าคลิป Shorts เป็นเวลากว่า สอง ปีแล้วนะคะ มันก็เลยเป็นอย่างที่แบบเออหลายแน่ใช่ไหมคะ ย้านอยู่นะคะย้าน บ่แม่นย้านดอกมันล้น มันมันมันล้นเกินนะคะก็เลยสิปรับเปลี่ยนว่าเออมื้อละคลิป Shorts พอนะคะ วันละหนึ่งคลิปพอแล้วก็หนึ่งวิดีโอนะคะ ที่จะลงในหน้านะคะ ในช่อง YouTube นี่แหละค่ะก็ก็ขอบก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ จ้า